พร้อมกันแล้วนะฮะ I'm sure you're ready to meet the brand ambassadors in their flesh right here on this very stage. So let's not wait any further เพราะตอนนี้เรารับชมผ่านทางไลฟ์ตรงนี้แล้วก็ไลฟ์ผ่าน Plan B ด้วยนะครับ ไปพบกันเลยนะฮะ นี่คือ brand ambassador ของ Pond's Age Miracle ครับ Give it up for the one and only Yaya urassaya. Give it up, ladies and gentlemen, for the brand ambassador of Pond's Age Miracle, Yaya urassaya. สวัสดีครับ Wow. Look at her. What? Yeah, let's hear it. ญาญ่าครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับทักทายเลยทุกคนที่อยู่ที่นี่
สวัสดี
แล้วก็ด้านนอกเห็นอยู่แล้วด้วย แล้วก็ไลฟ์ด้วย ขึ้นจอ Plan B ด้วย
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
I know, go ahead.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Hi everyone. อืมขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อยๆค่ะ
เนาะเป็นไงฮะ หน้าร้อนต้องยกให้ไทยนะ แต่ถ้าน่ารักแบบใครต้องญาญ่าอุรัสยาได้แหละฮะ <laughs> อาจจะเงียบหน่อยเพราะว่ามี เค โอ แอล ต่างชาตินะฮะ แต่แปลมุกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ <laughs>
Oh, so we have a lot of like English speakers in here as well, right?
Oh, we have a lot of K KOLs that flew in just to be here and see you in the flesh.
Oh, wow. Oh, it's so nice to see everyone. We're gonna have a great time.
Uh-huh.
We're gonna have a great time.
Uh-huh.
<laughs>
เนาะถามเลยครับ รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าแบบจำถูกต้องก็คือเป็นการร่วมงานกับ Pond's อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
มันดีใจค่ะ คือจริงๆ เคยทำงานกับ Pond's มาแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ครั้งนี้คือเหมือนแบบได้กลับมาบ้าน คือทำงานกับ Pond's ก็เป็นการทำงานที่อบอุ่นมากๆ ซึ่งในครั้งนี้บทบาทของย่าก็เปลี่ยนนิดนึงค่ะตอนนี้มาเป็น
อืม
Pond's Age Miracle ค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งเราจะมาคุยถึงแบบ this miracle of this product อีกแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่าฮะนี่แหละครับ ครั้งที่สองแล้วนะครับ แต่คือแบบ ever glowing เลยจริงๆนะครับผมนี่ her second time with Pond's and it only gets better.
We have to keep striving to make sure we look good, you know?
I know, miracles happen to you every single day.
We'll keep it that way.
<laughs> We'll keep it that way as long as possible.
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการมาที่ Pond's Skin Institute ครั้งแรกของ Southeast Asia and better yet ครั้งแรกของโลกเลยด้วยซ้ำ
ว้าว มาก
How does it feel?
คือจริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่า Pond's เป็นแบรนด์ที่แบบอยู่เคียงข้างสาวไทยมานานมากๆแล้ว
ใช
แล้วเราก็มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาพัฒนาของเขาเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยสถาบัน
่ อือฮึ
Pond's ของเขาทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาโดยโดนคิดโดยคิดค้นจากนักวิทยาศาสตร์มีแบบผลวิจัยให้เราได้เห็นชัดมากว่าเขาคิดค้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว
อือฮึ อืม
ซึ่งในค ครั้งนี้ย่าก็มั่นใจว่าทุกคนต้องตื่นเต้นค่ะ because of this pop up ใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งเชื่อว่าสาวๆ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของ Pond's ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมได้มาใกล้ชิดกับเทคโนโลยีของ Pond's อือหือ
อ๋อ คือเรียกว่าเป็นแบรนด์สายวิทยาศาสตร์ก็ว่าได้นะ
ค่ะ
มี research มี อาร์ แอนด์ ดี มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วนี่เป็นการที่ New Era ของ Pond's ก็อยากจะมาตอกย้ำเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
แล้วเป็น one of the reason I am I am sure ว่าแบบคุณญาญ่าเลยแบบชอบแล้วก็มั่นใจใน Pond's
ใช่ค่ะมั่นใจเขาเขาคิดค้นแบบสูตรใหม่ที่ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่
เนาะ
the modern woman ต้องการอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่า obviously I'm a fan club too.
เออแฟนคลับพูดดีเลยฮะ which brings me to this topic อยากจะถามเคล็ดลับ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ แบมอะเจอยาย่าหลายรอบมาก แต่เจอทุกครั้งคนอะไรไม่รู้สวยขึ้นทุกครั้ง หน้าอ่อนเยาว์ลงทุกครั้ง เด็กลงทุกครั้งเลย How does that happen?
Well, you know, I think mindset is important too.
Mindset is important.
Believe it's it it will, like, you know, you can manifest it.
Apparently it's working right now, and of course, happy belated birthday.
<laughs> Thank you.
Happy birthday ย้อนหลังคุณญาญ่าด้วย
ขอบคุณค่ะย่าว่าเอาจริงๆเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดคือ number one คือ mindset ค่ะ ถ้าเราแบบถ้าเราแบบ
Mindset.
happy จากข้างในมันก็จะออกมาสู่ภายนอกอยู่แล้ว
Okay.
แต่
อือฮึ
ย่าก็ of course มีตัวช่วยที่แบบยังไงก็ขาดไม่ได้สำหรับตอนนี้นะคะ
อ่าฮะ
คือ Miracle ของยาย่าค่ะ
There you go.
ก็คือ Pond's Age Miracle สูตรของเขาครั้งนี้มี Hexyl Retinol ค่ะ
อือหือ
ซึ่งเป็น retinol ที่ปกติย่าเชื่อว่าทุกคนต้องคุ้นเคยกับคำว่า retinol อยู่แล้วค่ะ มันเป็นแบบเอ่อส่วนผสมที่กำลังฮอตมากๆ
ใช่ ใช
แต่ว่าหลาย
่
ๆ ครั้งเราใช้ retinol เรารู้สึกอาจจะแบบระคายเคือง แต่ครั้งนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อืม
เพราะว่านี่คือ generation ใหม่ของ retinol
เออฮะ
จะไม่ระคายเคืองทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์อ่อนโยนดูฟู ซึ่ง that's what we want.
That's what we want, right? Isn't that what we want?
Yes. <laughs>
Yeah, and that's what you may, maybe don't want because you already have it right now.
No, we have to, you know, it's so important ที่เราจะแบบ
Maintain it.
maintain, like, that is the the biggest goal ค่ะ
เออ
like like trying to keep
เนอะอ่าฮะ
this youthfulness.
อ่าฮะกำลังทำได้ดีมาก ๆ เลยจริง ๆ นะ ก็อย่างที่คุณญาญ่าบอกเลยนะ retinol แล้วคือคือเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเลยนะกับ Hexyl Retinol นะฮะซึ่งแบบสามารถใช้ได้ทุก ๆ วัน หลายๆคนกลัวคำว่า เฮ้ย retinol จะใช้ทุกวันได้ไหมนะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเอกสิทธิ์เฉพาะของ Pond's เลย แล้วก็ใช้ทุกวันได้แบบที่คุณญาญ่าใช้ทุกวันแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ต้องต้องสม่ำเสมอค่ะ
เนอะ เนอะหน้าเลยแบบว่าอ่อนเยาว์แบบนี้ไงฮะเออส่วนฝั่งนี้ถึงจะไม่อ่อนวัยแต่ว่าใจอ่อนโยนนะฮะฝั่งนี้นะฮะ
เชื่อค่ะ
<laughs> เชื่อนะเชื่อโอเค
เชื่อเชื่อเชื่อ
ขออนุญาตถามต่อเพราะวันนี้แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของ miracles นะฮะ miracles happen. What's your definition of miracles happen? นิยามให้ฟังหน่อยฮะ
อืมอันนี้สำหรับย่านะคะ รู้สึกว่า miracles happen คือ miracles ที่เราสามารถ control ได้
อ่า ฮะ
You can make your own miracles happen. It's all in your control. ก็เลยรู้สึกว่าสำหรับย่า
อืม
miracle ที่ happen ในทุกๆวัน คือการที่เรา control สิ่งที่เรากำลังทาไปบนผิวหน้าของเราค่ะ ถ้าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เราสามารถ like prevention, we can keep maintain สิ่งที่เราต้องการก็คือความ youthfulness
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่า I can make my own miracles happen
อืม
because I'm controlling what I บริโภค
อืม
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งแบบ everybody here can do it
อืม
ใช่ค่ะก็
เนอะ
that's that's my miracles can happen ค่ะ
นี่ and you're the inspiration for everyone to you know be able to do it and make their own miracle every day as well เนอะเป็นแบบปาฏิหาริย์ที่ทุกคนทำได้ทุกวัน ญาญ่าบอกแล้วนะครับ ในฐานะ brand ambassador นะของ Pond's Age Miracle นะครับวันนี้มาด้วยจริงๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะ just you know let the result do the talking, right? เออนี่แหละฮะกับ brand ambassador ของ Pond's Age Miracle ครับญาญ่า urassaya
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much.
Thank you ค่ะ
เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะฮะ เชิญเลยฮะ Let's hear it for the brand ambassador of Pond's Bright Miracle, Tzuyu. Make some noise! Wow. สวัสดีครับ Hi. Hi. Can you uh, a few steps forward, please? Yes. Wow, look at her. หวานว่าไง คุณเจนะล่ามนะครับ เชิญเลยครับ เชิญนั่งเลยฮะ มาครับ ขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อย ว้าว ได้ยินเสียงกรี๊ดจากข้างนอกเลยอ่ะ
아까부터 소리 진짜 커요, 팬분들이 밖에서.
อ๋อฮะ눈부시게 아름다우세요
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยครับ คุณจือวี่เชิญทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่เลยครับ แล้วก็สื่อด้วยครับ
여기 계시는 분들한테 인사 부탁드릴게요.
네, 일단 초대해 주셔서 너무 감사하고요. 어, 이렇게 여기서 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무 기쁩니다.
ก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณที่เชิญจูวีมาในงานวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้กับทุกๆท่านค่ะ
อ๋อฮะแล้วก็อยากให้เห็นไว้ด้านหน้าเนอะวันนี้ Once มากันเยอะมาก อยากให้ทักทาย Once ที่อยู่ทางด้านหน้าด้วยครับ เราถ่ายทอดสดอยู่
그리고 아까 밖에서 원스분들이 되게 많잖아요. 한번 인사 부탁드릴게요.
네, 원스 이렇게 와주셔서 너무 고마워요. 사랑합니다.
ขอบคุณมากเลยนะคะวันที่มาหากันเยอะขนาดนี้รักนะคะ
อ๋อฮะ 피부가 빛나요
피부가 정말 빛나시대 요.
เอ อคือแบบว่าผิวเปล่งประกายมาก ต้องบอกเลยเพราะว่านั่งแบบว่าใกล้กันตรงนี้คือเห็นเลยว่าแบบผิวใสมาก glow มากๆเลยจริงๆเออฮะแล้วก็ต้องบอกว่าขอต้อนรับครับเข้าสู่ Pond's Skin Institute ด้วยครับ
그리고 오늘 폰즈의 행사에 오신 거 너무 환영합니다.
어, 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโอ้โห วันนี้พิเศษมากๆ และทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะมา witness ความสวยนะ แล้วก็ได้มาทำความรู้จักเพิ่มเติม มาได้ฟังถึงแบบเคล็ดลับด้วยนะครับ ว่าทำไมถึง glow ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ถามความรู้สึกเลย ถามก่อนเลยว่า เป็นยังไงบ้างกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Pond's
쯔리, 쯔위님이 폰즈 가족의 일원이 되셨잖아요. 같이 하면서 소감 어떠신지?
일단 폰즈는 워낙 유명한 브랜드인 거 알고 있었고요. 또 제가 엠버서더 되기 전에 되게 많이 사용하고 있는 이런 브랜드였는데 그래서 하게 되어서 너무 기쁘고요. 오늘 또 어, 제품부터 행사까지 되게 신경 어, 쓰는 게 보여가지고 너무 놀랐습니다.
ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าจือวีรู้จักแบรนด์ Pond's มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้วตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นแบรนด์แอมเลย ก็รู้สึกว่า
อืม
ดีใจมากๆที่ได้ถูกรับเลือกมานะคะ รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆที่ทางแบรนด์เนี่ยใส่ใจเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นของเรื่อง Product หรือว่าเรื่องงานในวันนี้ด้วยก็ตามค่ะ
อ๋อฮะเยี่ยมเลยนะครับ งั้นเป็นยังไงบ้างครับ คืออยากจะถามเลยว่ามาที่ไทยครั้งนี้เนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารออะไร แล้วก็อยากที่จะเจออะไรเป็นพิเศษเลย
그러면 오늘 저녁에 가장 기대가 되는 부분이 뭘까요?
어, 저는 폰즈 스킨 인스티튜트가 이렇게 활기를 띠고 어, 동남아시아를 또 어, 나머지까지 함께 아름다움을 축하하는 모습을 보여가지고 너무 기뻤습니다. 네, 그래서 폰즈 스킨 인스티튜트 새로운 시대를 함께 할 수 있어서 너무 영광이라고 생각합니다.
ก็คุณจือวีบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็น pop-up แบบจริงๆแบบนี้รู้สึกว่ามี energy เต็มไปหมดเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความงาม ไม่ใช่แค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าทั่วทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ era ใหม่ของ Pond's แบบนี้ค่ะ
เนอะ era ใหม่เลยจริงๆนะครับ แล้วก็มีคุณจูวี่ด้วยนะฮะเป็นการ represent ได้แบบลงตัวมากๆ อยากจะขอถามถึงคำว่า miracles happen อยากให้นิยามให้ได้ฟังว่า miracles happen คืออะไรครับในมุมมองของคุณจูวี่
오늘 밤은 기적을 이루는 날이잖아요. 쯔위님께서 이 날을 어떤 의미를 담고 있는지 설명 부탁드릴게요.
어, 저는 기적을 기다리는 것보다 어, 이루려고 노력하는 편인 것 같아요. 또, 어, 제 목표든 어, 피부이든 어, 자신의 어떤 거 원하는지 잘 알아가는 게 되게 중요하다고 생각하고 또 함께 기적을 만들어 가고 싶습니다.
สำหรับคุณจือวีคุณจือวีบอกว่าไม่อยากให้รอให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นรู้สึกว่าเราต้องสร้างมันเองเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตหรือว่าเป็นเรื่องของผิวเองก็ตามรู้สึกว่าต้องมารู้ว่าอะไรมัน
อืม
work อะไรก็ไม่ work นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสร้าง miracle ไปด้วยกันกับจือวีนะคะ
เนอะทุกคนสามารถร่วมสร้าง Miracle ด้วยกันได้เลยจริงๆนะครับ งั้นขออนุญาตถามเคล็ดลับเลย เคล็ดลับความไร้ผิวสวยแบบนี้มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
피부가 정말 좋으신데 뷰티 루틴이나 비법 좀 알려주세요.
어, 저의 루틴이 굉장히 단순한데요. 일단 언제든 어, 저의 피부가 건조하거나 조금 안 좋을 때는 어, 폰즈의 브라이트 미라클을 꼭 챙기고 그 제품을 가장 많이 쓰고 해외 일정이 많다 보니까 또 그것도 해외로 가지고 많이 쓰고 있습니다.
ก็คุณจือวีบอกว่าที่จริงแล้ว routine beauty ของคุณจือวีเนี่ยค่อนข้างง่ายๆมาก simple มากๆเวลาที่รู้สึกว่าผิวแห้งหรือว่ารู้สึกไม่สบายผิวเนี่ยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pond's Bright Miracle Serum ตลอดเวลาเลยแล้วก็เป็นคนที่มีตารางงานไปต่างประเทศเยอะก็จะพก Pond's ไปด้วยเหมือนกันเพื่อจะเอาไปใช้นะคะรู้สึกว่าผิวเปล่งประกายขึ้น
Uh-huh. All right. So we asked her about her beauty routine, and she said it's pretty simple. You know, having this Pond's Bright Miracle, and she brings it along everywhere. She uses it at home, and she uses it abroad as well, right? เอาไปต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ because it's so easy to use, and with that, you know, the new discovery, the Niacinamide, this is next level of niacinamide, and this is also, you know, uh, in the flesh right here, her beauty, it just glows right out from the stage. เนอะน่ารักมากๆ สวยมากๆ เลยจริงๆนะฮะ ขออนุญาตถามนอกเหนืองานหน่อยนะ ถามนอกเหนืองานถามถึงกิจกรรมถามถึงการมาทริปที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเคยมาที่ประเทศไทยแล้ว มีแบบทำกิจกรรมอะไรที่ชอบทำที่ไทยเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมครับ
태국 되게 자주 방문하셨잖아요. 특별히 좋아하시는 activity 활동들이 있을까요?
어, 저는 야시장 가는 게 되게 좋아해요. 그래서 예전에 콘서트 하러 왔었을 때도 야시장 놀러 갔었고 어제도 사실 방문했었습니다.
ส่วนตัวแล้วคุณจือวีชอบไป night market มากๆ เวลามาคอนเสิร์ตก็จะไป night market แล้วก็เมื่อวานไปมาแล้วด้วยค่ะ
เมื่อวานไป night market มาแล้ว
어제 갔 다 오셨다 고요?
เหรอ ร้อนไหมฮะ
더웠나요?
더운데 땡모반을 먹으니까 너무 딱이었던 거예요.
ร้อนมากๆ
<laughs>
แต่พอได้ดื่มแตงโมปั่นแล้วคือ perfect
โอ้โหอ๋อมาแล้วดื่มแตงโมปั่นด้วย สดชื่นไปเลยทีเดียว
너무 시원하죠? 땡모반 드시니까.
너무 맛있어요.
เออ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
โอเคแทบักแทบัก <laughs> แล้วอาหารล่ะครับ ถ้าพูดถึงอาหารไทยมีแบบจานโปรดไหม
태국 음식은 좋아하시는 메뉴가 있으세요?
저는 똠양꿍 진짜 좋아해요. 한국에서도 되게 많이 찾아 먹는 편이에요.
ชอบทานต้มยำกุ้งมากขนาดเวลาตอนอยู่เกาหลีก็หาต้มยำกุ้งทานเหมือนกัน
อ๋อเหรอต้มยำกุ้ง เออ ต้มยำกุ้ง โอ้โห สุดยอด ฝากบอกว่าเวลากินน่ะ กินจานในๆกินจานในๆจะได้กินใจนานๆนะฮะ
많이 많이 드시라고 이렇게 맛있으니까
어제도 사실 먹었거든요. 오늘도 사실 먹고 자고 싶습니다.
เมื่อวานทานแล้วต้มยำกุ้งที่ประเทศไทยแล้วก็
อ๋อเหรอ
วันนี้บอกว่าอยากทานต้มยำกุ้งเหมือนกัน
โอ้โห แหม ถือว่าเป็นจานโปรดเลยจริงๆ มาไทยทีไรก็ต้องต้มยำกุ้งเลยจริงๆนะฮะสำหรับคุณจูวี่นะฮะ Any final remark ครับ มีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนไหมรวมถึง Once ด้วยที่อยู่ด้านหน้าได้ยินอยู่ครับ
그러면 여기에 계시는 모든 분들께 그리고 밖에서 계시는 원스분들께 마지막으로 하고 싶은 말씀 부탁드릴게요.
어, 일단 정말 감사하다는 말씀을 드리고 싶고요. 또 폰즈 스킨 인스티튜트의 새로운 시대를 어, 원스분들하고 여러분들이랑 함께 할 수 있으니까 너무 영광이고 정말 감사합니다.
ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาเริ่มเปิด era ใหม่กับ Pond's ทั้งกับทุกๆท่านที่อยู่ในนี้แล้วก็กับ Once ที่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณมากค่ะ
Uh-huh. A brief translation. She she said uh, she's beyond grateful that she's here and you know having to join Pond's Skin Institute, and it's the first one ever in Southeast Asia. And she's so happy to be here, and she's enjoying her time here in Bangkok. She loves uh, Tom Yam Goong, and that's her favorite dish. And she went to Thai market as well. And she just want to say, you know, happy to be part of Pond's family and you know glow and be an inspiration to everyone so that you all can make miracles happen every day. นี่ฝากบอกด้วยครับว่าถ้าหน้าร้อนอ่ะต้อง summer แต่ถ้าหน้าหน้าน่ารักเวอร์ๆเนี่ยต้อง someone like you ฮะ
더우면은 태국
<laughs> แปลยากหน่อยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสำหรับเวลาในวันนี้นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Tzuyu everybody Brand ambassador of Pond's Bright Miracles right here on this very stage. Please remain where you are as you join us for the launching of this new era of Pond's, ladies and gentlemen. และแน่นอนต้องขอเรียนเชิญกลับขึ้นบนเวทีอีกครั้งนะครับ กับ Brand Ambassador ของ Pond's Age Miracle คุณญาญ่าอุรัสยาขอเสียงปรบมือด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่าน Alright, we'll be doing the countdown all together in English. Are you all ready? Get your cameras up. Okay, ladies and gentlemen, we are moments away from the launching of this new era of Pond's Skin Institute. On my count, ladies and gentlemen, from five, four, three, two, one.
Here we have it, ladies and gentlemen, the celebration of Pond's new era. A big, big round of applause, please. Of course, with our brand ambassadors here on this very stage, the brand ambassador of Pond's Age Miracle, Khun Yaya. And of course, the brand ambassador of Pond's Bright Miracle, Tzuyu. ขอบคุณมากครับ และเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะฮะ สักครู่เดียวเท่านั้นในช็อตถัดไปครับ ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับกับ แฮชแท็ก PondTH นะฮะ Up next, please join me in welcoming Mister Jopa Malantic up on stage once again, Pond's Global Brand Lead, as well as Jago, Beauty and Wellbeing Thailand Lead. Please join us on stage for the photo session. Our executives presenting a bouquet of flower, a token of appreciation for our brand ambassadors. Big, big smile for the camera. ยิ้มสวยๆกับกล้องเลยนะฮะ ใช้เวลาสักครู่เดียวเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ The first ever Pond's Skin Institute pop-up right here in the heart of Bangkok, Thailand. Yay, beautiful. Thank you very much. One more.
One more shot with the product. Thank you very much. นี่แหละฮะ กับผลิตภัณฑ์ครับ Pond's Age Miracle ที่คุณญาญ่า proudly present สุดๆเลยนะฮะ กับการกลับมาครั้งที่ สอง กับครอบครัว Pond's ครับ คราวนี้เป็น Brand Ambassador ของ Pond's Age Miracle และคุณจื่อวีนะฮะ กับ Brand Ambassador Pond's Bright Miracle ครับ เป็นการตอกย้ำเลยจริงๆนะฮะ ถึงผลิตภัณฑ์ คุณภาพระดับโลก ระดับตำนานจาก Pond's ครับ ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี เรียบร้อยแล้ว A big big round of applause for each and everyone on this very stage. Thank you. Thank you, all the executives. Thank you very much. Here's the group photo.